สวัสดีครับท่านผู้ชม มาชมเบิ่งบรรยากาศ ตลาดดอกไม้นะท่านผู้ชม โอ้โห เยอะจริงๆท่านผู้ชม ก่อน
เส้นมะพร้าวไหมจ๊ะ อะไรนะคะ
How much?
โอ้โห สวยงาม ท่านผู้ชม ผู้บ่าวผู้สาว ซื้อช่อดอกไม้ โอ้ อ่าครับ เพราะว่าบ่าวทองก็สิมุ่งไปทาง อ่า รถไฟใต้ดินสนามชัยนะท่านผู้ชม
แต่โทหนูคือใครอ่ะ มีพี่จูนพี่ก้อง อ๋อ อ๋อโคกับ ขนุนเหรอ
โคนท่านผู้ชม โอ้ซอยนี่ ซอยนี่ท่านผู้ชมมีแต่ดอกไม้งามๆโคน สุดซอยเลยท่านผู้ชม โคนนะ อ๋อครับ โคนท่านผู้ชมเลย สวยงามมาก โคน
รัวรัวรัว
ดอกกล้วยกล้วยไม้
เย็นมาจากตัว
ไม่ว่า นี่จะดอกไม้ป่านะท่านผู้ชมเลย สวยๆงามๆทางนั้นท่านผู้ชม โอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชมนี่แพ็คเป็นลังเป็นลังเป็นลังเลย คน ของจนพูนเลยท่านผู้ชมเลย โอ้ของงามงาม งามมากเป็นช่อเป็นช่อท่านผู้ชมเลย อยู่ข้างในยิ่งงามท่านผู้ชม อ๋อ คน โอ้โหสวยงาม ท่านผู้ชมเลย สวยงามซะเหลือเกิน ชม อืม อ๋อ มาท่องกับมาฮอดแยกแล้วท่านผู้ชมเลย ถึงแยก ทองก็มาถึงแยกแล้วท่านผู้ชมมาทองก็สิมุ่งหน้าไปทาง รถไฟใต้ดินหรือว่า เอ็ม อาร์ ที นะท่านผู้ชม
กระเป๋าแบบนี้ข่อยคิดตายค่ะ
นี่มุ่งหน้าไปทางนี้ก็จะเป็นอ่า ท่าเรือพระราชนี มาท่องก็สิมาทางนี้นะท่านผู้ชม
ถึงแล้วรถไฟใต้ดินสนามชัยมุ่งหน้าไปสุขุมวิท
ตอนนี้บ่าวทองก็มาฮอด สถานีแล้วท่านผู้ชม สิลงไปใต้ดินเนาะท่านผู้ชม ลงไปอุโมงค์ใต้ดิน เพราะว่าอยู่ด้านล่างมันจะมีแยกนะท่านผู้ชมแยก นี่ ถ้าไปทางนี้นะเขาจะไปทาง ท่าเรือพระราชนีไปพุ่น มีทางออกหลายทางนะท่านผู้ชมเลย มองนี่ก็ทางออกคือกันเหมือนกัน ปาโถ เย็นฉ่ำเลย อยู่ด้านใน นี่บันไดเลื่อนแล้วท่านผู้ชม โอ้อยู่ข้างในมีลิฟต์ มีลิฟต์เฉยท่านผู้ชม
ถึงสถานีสุขุมวิทแล้วท่านผู้ชม
สถานีสุขุมวิททุกคนเลย
โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆท่านผู้ชมเอ๋ย
หลังจากที่มานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้องมา สถานีสุขุมวิท ขึ้นมาพี่น้องบันไดโอ้ย นักท่องเที่ยวหลายแห้ง ไปพี่น้องไปชมเบิ่งบรรยากาศ ด้านบนเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเลย มาฮอดอโศกแล้วทุกคนฮอดอโศกแล้ว พี่น้องเอ้ยความอลังการ อ๋อ คนหลายแห้งอะไรทุกคน นักท่องเที่ยวหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องความอลังการโอ้สวยงามอลังการมากๆเลยทุกคนเลย ทุกคน อ๋อ
ลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ